กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องของเราด้วย POPOB Channel IT เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตให้เราได้รับชมกันในทุกๆวันนะครับ มากลับมาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เตรียมที่จะเข้ามาขายในประเทศไทยกันบ้าง อย่าง vivo V สิบเก้า ครับ รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยครับ หลายๆคนก็ถามว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะเข้าไทยสักที ได้ฤกษ์เปิดตัวในไทยแล้ว ยืนยัน วันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ มาเปิดตัวแน่นอน อัปเกรดในเรื่องของกล้องหน้ามาเป็นกล้องคู่ เจาะรูวางไว้บนหน้าจอ พร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัว ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง ชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์เลยทีเดียวครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V สิบเก้า ในต่างประเทศนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดทาง vivo ประเทศไทยในบ้านเราเนี่ยได้มีการนำโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ครับ vivo V สิบเก้า มีอะไรน่าสนใจบ้าง รุ่นนี้มีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอที่เรียกว่า Ultra O Screen ครับ ขนาดหน้าจอที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว มาพร้อมกับกล้องเลนส์หลักความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลในกล้องหน้า สามารถถ่ายภาพเซลฟี่ได้กว้างมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆด้วย มีการอัปเกรดชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง ให้แรมมา แปด กิก ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกัน แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และยังชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ด้วย vivo Flash Charging สองจุดศูนย์ ในเบื้องต้นนะครับ คาดว่า vivo V สิบเก้า เนี่ยจะเปิดตัวราคาใกล้เคียงกับ vivo V สิบเจ็ด ที่จำหน่ายไปเมื่อครั้งก่อน ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็ต้องมารุ้นกันนะครับว่าพอถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมแล้วเนี่ยมีการเปิดตัวเรียบร้อยอะไรยังไง ราคาเป็นไปตามคาดหรือเปล่า ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เก็บเงินรอนิดนึงนะครับ พอเปิดตัวแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆด้วยนะครับ
Viva.
อ่ะถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่มีการเปิดตัวไปแล้วอย่าง OPPO Reno สาม Pro โทรศัพท์มือถือกล้องหน้าเซลฟี่คู่เหมือนกัน ความละเอียดชัดที่ สิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกับกล้องหลังที่สามารถซูมได้ไกลถึง ยี่สิบ เท่าหรือ ยี่สิบ เอ็กซ์ ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหลังจากที่ OPPO Reno สาม Pro นะครับมีการเปิดตัวไปช่วงต้นเดือนมีนาคมเดือนที่แล้วในต่างประเทศ ล่าสุดนะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้เนี่ยก็จองได้เลยนะครับในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้มีอะไรเด่นบ้าง หน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full Screen Plus เลยมีดีไซน์เป็น Dual Punch Hole Display ก็คือการเจาะรูกล้องหน้าเป็นกล้องคู่ด้วยสำหรับกล้องเซลฟี่ครับ ให้เลนส์หลัก สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ สอง ล้านพิกเซลครับ ช่วยเรื่องการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ดีมากยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือยังมีโหมด Ultra Night Selfie ครับสำหรับการถ่ายภาพกล้องหน้าได้ดีมากขึ้น แม้อยู่ในสภาพที่แสงน้อยนะครับ กล้องหลังเขาก็ให้มา สี่ ตัวไม่แพ้กันครับ เลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ถัดมาที่กล้อง telephoto สิบสาม ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านและ Monochrome สอง ล้านพิกเซลครับ รุ่นนี้สามารถซูมแบบแบบไฮบริดนะครับ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลได้ถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว มีโหมดการขยายความละเอียดของภาพให้สูงถึง หนึ่ง ร้อยแปด ล้านพิกเซล ด้วยโหมด Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้าน Image นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ภาพถ่ายในที่มืดก็จะมี Ultra Dark Mode นะครับ ช่วยให้ภาพถ่ายในที่แสงน้อยทำได้ดีมากขึ้น ลดน้อยลง ภาพคมชัดมากขึ้น และยังมีในเรื่องของ Ultra Steady Video สองจุดศูนย์ ด้วยครับ ถ่ายไปเดินไปก็กันสั่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ สเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า ให้ แรม แปด กิก โดยความจำ สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มเมมแยกได้ต่างหาก และในเรื่องของเซ็นเซอร์มีให้ครบ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วย แบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว Super VOOC Fast Charge สี่จุดศูนย์ สามสิบ วัตต์ครับ Android สิบ มาพร้อมกับ ColorOS เจ็ด OPPO Reno สาม Pro เริ่มจองในประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด พฤษภาคมครับ โดยจะวางจำหน่ายเฉพาะรุ่นหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก แบ่งเป็น สาม สีด้วยกัน สีฟ้า Aurora Blue สีดำ Midnight Black แล้วก็สีขาว Sky White ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยผู้ที่สั่งจองนะครับ จะได้รับของแถมมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย อันประกอบไปด้วย อี วี ไอ พี Service ก็จะเป็นในเรื่องของประกันหน้าจอแตกมูลค่าถึง หกพัน บาทเลยทีเดียว อีกอันนึงจะเป็นกระเป๋า Oppo Backpack นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และส่วนลดอีก ห้าร้อย บาทครับ โดยจะได้รับในวันที่เราไปรับเครื่อง และสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะครับที่จองในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนซึ่งโปรเนี่ยมันจบไปแล้วแหละ เขาก็จะมีแถม Oppo Enco อะไรต่างๆนะครับ ใครที่จองในช่วงนั้นก็ทันไปเนาะ ส่วนใครที่สั่งจองกับผู้บริการเครือข่ายอย่าง เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove S นะครับ ก็สมัครแพ็กเกจเพิ่มเติมก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่เข้ามาขายในไทยแล้ว สเปคเบื้องต้นค่อนข้างดี ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ สมน้ำสมเนื้อกับสเปคที่ได้มาเหมือนกัน ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปสั่งจองกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้ว ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย